มีหกคนป่ะ ว้ายน้องนัทน้องนัท โอ้โห อันนี้คือเสียงค่ะอุ้ยเสียงเจมส์เฮ้ยเธอ โอ้ยโอ้ยดีมาก
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours. J'écoute bien cette musique.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับ Overload คนอย่างล้นอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา Reaction เป็น cover เพลงใหม่ของแก๊งเด็กๆดูมันดีเออดูมันดี cover ซึ่งดูมันดี Boys ในที่นี้จะมีใครบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน น่าจะปนๆกันด้วย ซึ่ง cover เพลง Shit ของเอ่อ Baby Monster เออ เราอาจจะไม่ได้ตาม Baby Monster แต่เราก็ได้ฟังแล้ว เออ ชอบ คือแบบเข้ามาในใน Spotify บ่อยเหมือนกันเพลงนี้ ก็เดี๋ยวจะมาฟังแบบเวอร์ชันของ Doomundee Boys กันนะคะก็นึกได้เมื่อเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเวอร์ชันของดูมันดินี่ด้วย โอ้โห เปิด อ่า มีนุนิว โอ๊ยมันไม่มีคำบรรยายเหรอ อ่า มี มีหกคนป่ะ ว้ายน้องนัทน้องนัทโอ้ย ใครอ่ะ อ๋อ มี first เอ้ย มี มีเจมส์ ป๋อ ฮอป๋อที่จะไปเล่นเรื่องกี่หมื่นฟ้า โอ้ยน้ำปิง โห ชอบสำเนียงมาก โอ้โห อันนี้คือเสียงค่ะอุ้ยเสียงเจมส์เฮ้ยเธอ ไม่เล่นนะ เออ โอ้โห ความ ความแบบแหบพร่าของเขาอะ แบบ first one ป่ะ อ่า first one โอ้ยตี ชิชิ เออ โอ้ยโอ้ยดีมาก อ๋อมีทั้งหมดเจ็ดคน อืม โอ้ชาวร็อก ชาวร็อก อุ้ยแล้วป๋อคือตอน last one ดีมาก เออโอ้โห น้องนัท เอ้ยตี เราเพิ่งได้ยินแบบตีร้องเพลงแบบเต็มเต็ม เออ โอ้ยน้องนัทเนี่ย วายเขามีแบบชิชิชิแล้วก็แบบหยอกล้อกัน เออ อ๋อยแล้วประเด็นคือ โอ้ยตีกับป๋อน่ารัก ชิ เออ โอ้โห โอ้ยตายตายป๋อดีมาก เออ อืม โอ้โห แล้วความละมุนมาเจอกันน่ะ เออ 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 โอ้ อุ๊ยเสียงเจมส์คือหนักแน่นดีมาก หนักแน่นแล้วพร่าแบบมีเสน่ห์อะ เอ้า ฮะ อ้ายเดี๋ยวนะ A P A P The Monster เออ โอ้โหอ๋อท่อนท่อนแรป เป็นแบบการลากดนตรีให้มันแบบบีทที่แบบห่างกัน ไม่หรือบีทเท่ากันวะแต่แบบมันมีความห่างแบบ ไม่ได้เร่งเร้าอะ เราจำภาษาของทางดนตรีไม่ได้ แต่แบบอันนี้จะเจอบ่อยในเพลงเพลงร็อกสมัยแบบที่ดูการ์ตูนอะ เจมส์สู First One น้ำปิง นัท ติตี ป๋อ นุนิว ดูมันดิ Boys นี่ทั้งหมดเจ็ดคนนี้นะโอ้ยสุดยอดเฮ้ยไม่ผิดหวังเลยอะตอนแรกแบบเราคือเราก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะเราไม่ไม่ได้เป็นแฟนคลับ Baby Monster แล้วเราฟังเวอร์ชันนี้แล้วเราจะรู้สึกอินตามไหมแต่เฮ้ย ดีนะคือคือเราก็ไปฟังเพลง original มาแล้วแล้วมาฟังอันนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำ cover ออกมาได้อีกเวอร์ชันหนึ่งที่แบบดีแล้วมันมีความแบบว่า เข้มมีความเข้มขึ้นมาเลยอะเออชอบ ประเด็นคือน้องนัทภูมิใจในตัวหนูมากเออ ไปแล้วนะคะรอติดตามกับ รีแอคชั่นหน้านะคะบ๊ายบาย